ก็กำลังลังมาเที่ยงเที่ยง ศูนย์ บ่าย ป่ายังหลายพ่อใหญ่ เลยเลยเลย ยังหลายยังหลายเพิ่นเอาท่านได้เบิดอยู่ <laughs> มีผ่าขยงผ่าล้านตักแข็งสีได้หลาย
อ่าสอนเขาเป็นสันละป้านั่น นั่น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  เดี๋ยวทีละใครว่าจะเอาแต่ปลาหลุด
<laughs> สอนปลารถได้ปลาคอใหญ่
ทำนั่นก็ใครอยู่เด้อกลางโต้พ่อแกงจะบวกอยู่เด้ เนาะ แกงได้เขาบ่ว่าดอก จะไปแห้งได้ที่สอนป้าไปก็คอยนี่ดี อยู่ใต้น้ำนั่งไว้ยังเห็นอยู่ไฟอยู่ เนี่ยไปกระยางมาหลดแต่เจ้าของแล้วยังเหยียบ
เอาเซอรี่ดึกขึ้นมาผู้ใดสิเก็บเอาดึกขึ้นมา เซอรี่หลายอยู่
โอ้ยปลาดุกตัวหน่อยหน่อยเริ่มกูบ่หารใบมันเลย นาตึกบ่ได้ไปใส่เด้ตึกแต่หมอเก่า
มันก็แล่นมาหาพ่อใหญ่ที่เขา
แล้วแล้วน่ะพ่อใหญ่นั่นป้าเหมือนเล่าเราก็ไป ใส่พื้นนั้นหำกูเสียวรอฟัง
มีด่างแล้วพ่อกัดอยู่เด้อ เออทายไว้มีด่าง มีด่างมากัดหุ่นส่วนหุ่น ป่าขึ้นพอดีเลย เขาในหันสบายเลยที่นั่น เอ้ย แต่ว่าส่วนส่วนนั้นมันมีบางขึ้นไป ก็ไหลมันโดดขึ้นไปทั้งส่วนนี้ กระด้างพอดีที่นั่น กระด้างบ่ให้ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า ป่าอยู่นี่ก็ไปพุ่นว่าอะไรเพิ่นกัดด่างไว้แล้ว
ของสิลงกันตัวบาดถือไปแห้ง
<laughs> ร่วมกับไปร่วมนี่ล่ะไปดึงไม้ซอยเพิ่นนี่ล่ะพ่อใหญ่ร่วมนี่
ของมันนี่
เอา
ใช่ละแฮมมา
เฮ้เฮ้เฮ้พ่อใหญ่
เอาเรื่องสิวันกลัวมันยังนี่ล่ะ
เออแม่น นี่ได้ตัวใหญ่ครับ
ก็เชื่องไข่บ่ ไข่ เลยปะเสือ แห่ทีบุเดวานเลยวานบุกก็พ่อใหญ่
ปลาเสื่อมก็ยังหลาย
เรือวานแห่ห่างเลย มาห่วย เป็นหยัง
หาจอมอยู่
อย่าว่าไม่เท่าข่อย
โอ้ย โอ้ยคือเว้าถือคนเดียวนะ
บ้าลงมานี่เขาจัดการเอง
โอ้ยมันของหลาย
บ้านบ่แตกเออลงที่พูดจับผู้ก็เลย
เบิ่งเบิ่งตรวจสอบ โอ้ยมีมี
มา
ฮะ มีคนปลด
เออมันยาวจะประสานต่ออยู่
หันต่ออยู่ มีคนปลดให้อย่างดี เสียปันไดพ่อใหญ่
พื้นนี่
เออพื้นนี้มาให้ปลดบ่นี่ พ่อใหญ่มีหน้าที่ง้มกับวาน
มาในของจะของอยู่
เออ
โอ้ยคือเดือนไม่แห้งเด้บัด
บ่ต้องวานยากดอกจับคนละส่วนแก้วเลย ป่านึงบ่ตื่น
ไป อีกคนเมื่อคนยังเมื่อมาเลย
เวลาเวลามามาพร้อมกันเวลาเมื่อเมื่อก่อนบ่ได้เด้พ่อใหญ่ บ่ เอาเอาเอาพ่อใหญ่นี่ล่ะบางคนอยู่แล้วทั้งมีปลานี่
พอหน่อยมันจะรอฟัง
เจ้าเจ้าหลายตัวน้อยไปให้มันใหญ่เอาตัวยิ่งใหญ่ เอามีเอามีพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นไหม
ได้แล้วมั้ง
หวานหวานหวานบนนี้ดอกนี่ หวานมากไกลๆ หวานมาไกลเลย เอิดนั่นเราพ่อโอ้ สุดยอดสุดยอด นั่นละปานทั้งมวลว่าได้ทางใต้ก็แห้งเทิงก็แห้
ไป มันจะถืออยากแล้วให้เราออกมาก่อน งูหักคอใส่ถุงยาง
<laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ มายืนนี่
ก็จะเอาเหาะไป
บ่ เอาจังไหนนี่เรายืน เอาเอาเอานี่เราบางคนยืนนี่ เอาบางคนอยู่เอาเลยหนึ่งสองสามได้สินับ
โอ้ให้มันบ่อนนี่แม่เว้ย
<laughs> บอนอยู่บางหันบอนอยู่บางหันบักใหญ่เลย นั่นน่ะ
พี่มาเอาปลารถทางพี่
เออมาปลด
เทของออกก่อนเอาเลย เที่ยวยังบ่มีปลาอะไรในของ
จะเสียวตาปลดน่ะ
แล้วก็เลยตื่นไปเรื่อยๆเลย
ปลาซิวปลากระแยงเอาน้ำ